สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกม ห้ามโดนปากกานะคะทุกคน สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่ต้องเริ่มก่อนนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ go ค่ะ ระวังโดนนะคะ ถ้าโดนแสดงว่าแพ้นะคะ ตอนนี้เวลาสามสิบนาทีแล้วค่ะ คุณแม่โดนแล้วค่ะ คุณแม่แพ้แล้ว ตาฉันนะคะ
เริ่มค่ะ
ล็อกเวลาด้วยนะคะโอเคไหมคะ
จ้า
กี่นาทีแล้วค่ะ
ยี่สิบสามนาทีจ้า
เรามาเริ่มด้านที่สองกันเลยนะคะก้าวเลยค่ะ
โก้ค่ะ
ไปเลยค่ะ คุณโดนประกาศไปเลยเมื่อกี้นี้ฮ่าฮ่าตอนนี้เหลือปากกาแค่หนึ่งอัน คุณแม่แพ้แล้วค่ะ คุณแม่แพ้แล้วค่ะ
โดนแล้ว
คุณแม่แพ้แล้วค่ะ
เอาเลยค่ะ
ไม่ได้ขี้โกง โดนแล้ว กี่นาทีแล้วคะ
หนึ่งนาทีค่ะ
bye bye แล้วมาเล่นเกมกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ bye bye เหนื่อยแล้วค่ะตอนนี้ ผู้หญิงคนนี้เขาก็เหนื่อยเลยนะคะ ตอนนี้เวลาดึกแล้วเราต้องนอนแล้วค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เอ้ยท่าอะไรอะท่าอะไรอะ ท่าอะไรของคุณอะ นะท่าอะไรของคุณ ท่าอะไรของคุณเนี่ย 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 นะท่าอะไรของคุณเนี่ยเอาเอาเอา เอา อะไรของคุณเนี่ย เอาเอาเอาผีเข้า ผีเข้าเหรอ ผีเข้าเด็กผีเข้า เด็กผีเข้า ท่าบริหารอะไรอยากรู้จริงๆฮะ
หาหลังอยู่นี่
ตลกตลก ตลกนะตลกนะ อ่ะอ่ะเอาใหญ่เลยอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ
บ๊ายบายแล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ